โต้นะคะคันนี้ เค เอ มีให้ออโต้เซียพลัสมีให้ค่ะ
ค่ะมาชมมาต่อเลยนะคุณลูกค้าลำดับที่แปดสิบเอ็ดกับ ISUZU mu-X เป็นตัว Active ทะเบียนมาในปีสองพันสองเครื่องพันเก้าร้อยเกียร์ออโต้แผ่น เค เอ Auto Safety Care Plus ก็มีนะคุณลูกค้าค่ะมีค่าภาษีพรบที่ สามพันหกร้อยกว่าบาทตรวจสอบด้วยราคาคันนี้เปิดโปรอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น
เชิญค่ะ
มาเลยค่ะ
รับไหมคะ
ห้าแสนเก้าหมื่นบาท
ห้าแสนเก้าหมื่นค่ะ
ห้าแสนเก้าหมื่นบาทออนไลน์ขอบคุณค่ะและความรับตรวจสอบหมายเลขและราคาด้วยนะออนไลน์จ้าตอนนี้วิ่งไปแล้วตรวจสอบหมายเลขราคาด้วยค่ะตอนนี้วิ่งไปแล้วที่หกสองแปดสามศูนย์สามสองสามสี่สามหกสามแปดสี่สองประไปแล้วค่ะหกสี่ออนไลน์ซื้อต่อกับบิลราคาเลยหกแสนสี่หมื่นหกพันแปดประไปแล้วค่ะหกแสนห้าหมื่นบาทสองประไปแล้วค่ะหกห้าสองห้าสี่ห้าหกค่ะหกแสนห้าหมื่นบาทประไปหกแสนห้าหมื่นสองประไปแล้วค่ะหกหกสี่ค่ะหกแสนห้าหมื่นสี่พันหกประไปแล้วค่ะหกหกแปดสู้ต่อกดนะหกแสนเจ็ดหมื่นบาทสองประไปแล้วค่ะหกเจ็ดสองค่ะเจ็ดสี่ค่ะหกแสนเจ็ดหมื่นหกพันสู้ต่อกดนะหกเจ็ดแปดประไปแล้วค่ะหกเจ็ดแปดแปดศูนย์แปดสองแปดสี่ค่ะหกแปดหกค่ะหกแสนแปดหมื่นหกพันหกแสนแปดหมื่นแปดพันไปแล้วค่ะหกแปดแปดเก้าศูนย์ค่ะหกแสนเก้าหมื่นสองพันไปแล้วค่ะหกเก้าสองเก้าสี่เก้าหกค่ะหกเก้าสู้ต่อกดค่ะหกเก้าแปดรับไปแล้วค่ะหกเก้าแปดค่ะหกแสนเก้าหมื่นแปดพันนับเตเจ็ดแสนบาทรับไปแล้วค่ะเจ็ดแสนสองพันสี่พันอะไรค่ะเจ็ดแสนสี่พันหกพันรับไปแล้วค่ะเจ็ดแสนหกพันสู้ต่อกดค่ะเจ็ดแสนหกพันนับเตแปดพันหนึ่งหมื่นรับไปแล้วค่ะเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่พันรับไปแล้วค่ะเจ็ดหนึ่งสี่ค่ะเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับเตเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดหนึ่งแปดรับไปแล้วค่ะเจ็ดแสนสามหมื่นบาทเจ็ดสองสิบรับไปแล้วค่ะเจ็ดสองหกค่ะเจ็ดแสนสองหมื่นหกพันเจ็ดแสนสองหมื่นหกพันนับเตเจ็ดแสนสองหมื่นหกพันนับต่อเจ็ดสองแปดสามศูนย์สามสองสามสี่ค่ะเจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันนับเตเจ็ดสามหกค่ะเจ็ดแสนสามหมื่นหกพันนับเตเจ็ดสามแปดสี่ศูนย์ค่ะเจ็ดแสนสี่หมื่นบาทสับปะรดไปแล้วค่ะเจ็ดแสนสี่หมื่นสองพันนับเตเจ็ดแสนสี่หมื่นสองพันนับต่อสี่พันอะไรค่ะเจ็ดแสนสี่หมื่นสี่พันเจ็ดแสนสี่หมื่นสี่พันนับเตเจ็ดแสนสี่หมื่นสี่พันนับต่อหกพันอะไรค่ะเจ็ดแสนสี่หมื่นหกพันนับเตเจ็ดสิบแปดรับไปแล้วค่ะเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทซื้อต่อก่อนนะเจ็ดแสนห้าค่ะเจ็ดแสนห้าพันนับเตเจ็ดแสนห้าพันนับต่อเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทที่สามศูนย์เจ็ดห้าสองค่ะเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันนับเตเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันนับต่อเจ็ดห้าสี่ค่ะเจ็ดแสนห้าหมื่นหกพันเจ็ดแสนห้าหมื่นหกพันนับเตเจ็ดแสนห้าหมื่นหกพันนับต่อเจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพันรับไปเจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพันนับเตเจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพันนับต่อเจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพันบาทที่สามศูนย์หนึ่งสองห้าค่ะเจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพันบาทที่ออนไลน์นะคะ
นับหนึ่ง นับหนึ่ง อะไร นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง อะไร นับหนึ่ง นับสองอะไร นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสองอะไร นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง
นับสามไข่ค่ะ
ตกลงขายที่ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทที่มา สามศูนย์หนึ่งสองห้า ค่ะ สามศูนย์หนึ่งสองห้า ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ